สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่สายประมงได้ออกมาไฮ่มานานะครับผม มายามบ่วงครับผม หลังที่ใส่กับไปแล้วก็ได้ตัวเดียวครับผม ใส่กับ เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆ สายประมงก็ได้ออกมาใส่บ่วงอีกพี่น้อง หนูมันก็มีพอได้อยู่ดอกครับผม แต่ว่ามันก็หัวดีครับผม หนูอัจฉริยะครับผม ใส่กับก็บ่ยอมเข้าครับผม คลานอ้อมไปอ้อมมาอยู่นั่นแหละครับผม มันก็ย่านมันตายเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้สายประมงตอนค่ำๆ ก็เลยออกมาใส่บ่วงครับผม สระธนาคารใต้น้ำครับผม ขุดปีกายนี้ครับผม น้ำก็รู้สึกว่ามีอยู่ครับผม ป่าอ้อย สวนป่าอ้อยกะ ทางเทิงเพิ่นก็ตัดอ้อยแล้วแล้ว มันก็ท่อนลงมาครับผม หาน้ำหาหนองนะครับ อากาศก็เริ่มร้อน อุณหภูมิสูงขึ้นแน่ ก็มื้อนี้ก็รู้สึกว่าอากาศที่เย็นครับผม เที่ยวหนาวเที่ยวร้อนครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงครับ สายประมงก็มาใส่บ่วงครับผม เมื่อคืนนี้ก็สันตอกจัดไปตัวหนึ่งครับ คืนนี้กลับบ้าน 4 ทุ่มครับผม ก็ได้ไปตัวหนึ่งครับ เมื่อคืนนี้สันตอก ว่าหนูมันเขี้ยวขนาดเลยครับผม ก็นายพรานก็มาย่างสันตอกเมื่อคืนนี้ก็จนสอดแจ้งมั้งครับ นายพรานมาจากทางอื่นก็รู้สึกว่าสิบ่ได้บ่หมาน สำหรับสายประมงก็ตอนเช้ามาก็บ่วงก็จัดไปอีกสองตัวครับผม ได้ไปอีกสองแต้ม บ่วงก็หาย นำหาบ่วงยังบ่เห็นอยู่ครับผม จัดไปสองแต้มครับผม พี่น้อง หนูก็มีพองามครับผม บ่มีตัวน้อยนะครับ บ่มีหนูน้อย มีแต่หนูใหญ่ครับผม เบิ่งดูพี่น้อง อันนี้เป็นอ้อยเหล่าครับผม จกสระมันเป็นป่าอ้อย จกสระแล้วก็ อ้อยหมู่ใดมันบ่ตาย เหลือเหง้าเหลือกอมัน มันก็เกิดมาใหม่ครับผม หนูก็ยังอีกเยอะอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันหนักแค่ มันรู้จักบ่วงจักกับแล้วครับผม รู้ไฟแล้ว ตื่นไฟแล้วครับผม บ่รู้จักฮอดบ่วงครับ เพราะว่ากะคนก็มาหาเรื่อยเนาะครับผม ผู้ใดก็ได้ หาอยู่หากินตามพื้นเพของบ้านไฮ่บ้านนาบ้านอีสานครับผม ประมาณนี้ครับผม อากาศเย็นๆ ครับ ตอนยามมื้อเช้าพี่น้อง อากาศเย็นเจี๊ยบเลย โอเคครับ